โอ้ไม้เดียว ไม้เดียวเลยครับโอ้โห โคตรฟุกโคตรฟุกดู ไม้เดียวครับตัวใหญ่มากเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมหยิบครีมก่อน อ๋อโคตรฟุกเลยครับโอ้โหดูไม้เดียวนี่ โอ้เลย <coughs> ใหญ่มากครับโอ้ย ไซโลไซโล ไซโลเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบกล้องอีกตัวนึงก่อน โอ้ผมจะกลับบ้านอยู่แล้วนะครับนี่ แวะตีเล่นนะครับดู โคตรใหญ่อะโคตรใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลยครับ ตัวนี้ใหญ่เลยครับ ฟุกเลย ตีไปทีเดียวเองเอ้ยอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น ไม่ได้เอา gripper มาซะด้วย ดูนะครับ ตัวใหญ่ไหมครับ เหยื่อปลอมครับ
เหรอตรงไหนตรงเนี้ยนะ
ใช่ทีเดียวเอง
เหรอ
ไม้เดียวเลย
โอ้ไม้เดียวอยู่เลย แน่นอนตรงไหนตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
เนี่ยครับปากท่อ
เออแต่มันต้องปากก่อน
ใช่น้ำมันไหล
หมานหมานอย่างเงี้ยอ่าลงเลยอ๋อตัวกำลังกินต้มยำนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไม้เดียวอยู่เลย
ทีเดียวอยู่เลย ผมทำกบมันอ่อนไงกบยางมันอ่อน มันติดง่าย